19 แท้ เกรด A นะคะเลขไมล์ที่130,000คุณลูกค้ารับราคาขายเลย 660,000 บาท 660 ได้ขับ 4 GT ค่ะคุณลูกค้าได้เกรด A ด้วยนะคะ ปี 19 ไม่ใช่รถบ้านจบ เลขไมล์แสนต้นๆค่ะ เลขไมล์เพียง130,000เท่านั้นคุณลูกค้า ออนไลน์นะคะ เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนที่ออนไลน์ 662 ราคาตอนนี้ 664 ค่ะ เปลี่ยนที่หน้าร้านนะคะ 664 668 ค่ะ 670 ไปที่ 670 ค่ะ 672 672 นะคะ ราคาเปลี่ยนค่ะ 674 นะคะ 676 นะคะ 676 678 678 ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ 678 ที่ออนไลน์ 678 ออนไลน์ 680 ออนไลน์ 680 เพิ่มเติมไหมคะ 680 682 ราคาเปลี่ยนนะคะ 684 684 686 668 นะคะ 688 นะคะ ราคาเปลี่ยน 692 แล้วค่ะ ไปที่ 692 นะคะ ราคาตอนนี้ค่ะ 692 694 696 ค่ะ 696 698 นะคะ 700,000 บาท 700 บาท 700,000 บาท 702 นะคะ 702 ค่ะ ที่ออนไลน์ 704 706 706 ราคาเปลี่ยนค่ะ 706 708 นะคะ 708 ราคา 710 712 นะคะ 714 716 718 718 ราคาตอนนี้ค่ะ 718 เปลี่ยนค่ะ 720 722 นะคะ 722 ราคาตอนนี้ค่ะ 724 แล้วค่ะ 724 นะคะ 724 724 ราคาอยู่ที่ออนไลน์เพิ่มเติมไหมคะ 724 ออนไลน์ นับ 1 เปลี่ยนค่ะ ไปที่ 728 แล้วค่ะ 728 ราคาตอนนี้นะคะ 728 ออนไลน์ นับ 1 728 นับ 2 และ 728 ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ 730 หน้าร้าน 732 ออนไลน์ นับ 1 732 นับ 2 และ 732 ออนไลน์ เปลี่ยน 734 หน้าร้านนับ 1 736 ออนไลน์ นับ 1 736 เปลี่ยน 738 หน้าร้านนับ 1 738 นับ 2 740 ออนไลน์ นับ 1 744 ขออภัยค่ะ 742 หน้าร้านนับ 1 744 ออนไลน์ นับ 1 744 นะคะ นับ 2 746 ค่ะหน้าร้าน 746 หน้าร้านนับ 1 748 ออนไลน์ นับ 1 748 นับ 2 เปลี่ยนค่ะ 750 นะคะ นับ 1 750 752 ออนไลน์ นับ 1 752 นับ 2 และ 752 ออนไลน์มาก่อนนะคะ 756 ค่ะ ราคาตอนนี้ค่ะที่ 756 756 760 นะคะ 760 อยู่ที่ออนไลน์นะคะ นับ 1 760 ออนไลน์ นับ 2 760 ออนไลน์ นับ 3 ค่ะ จบที่ราคา 760,000 บาทนะคะ